สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรแกรมใช้งานง่ายๆด้วย Excel กันนะครับ ตอนนี้นะครับเป็น EP ที่ 6 นะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวโปรแกรมใน EP ที่ 6 กันนะครับ อันนี้นะครับเป็นหน้าจอของการเข้าโปรแกรมนะครับ เราเริ่มต้นจากการเข้าโปรแกรมเลยนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ จากวิดีโอที่ผ่านมาเป็นการลบข้อมูลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มตัวนี้นะครับ เพิ่มสินค้า เมื่อกดตัวนี้ปุ๊บจะมีหน้าจอนะครับ ให้เราบันทึกข้อมูลสินค้านะครับ ในการบันทึกข้อมูลสินค้าก็จะใช้วิธีการง่ายๆนะครับ ก็จะมีการเก็บวันที่ซื้อเลขที่ยอดซื้อ แล้วก็รหัสพนักงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดีไซน์หน้าจอกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โหมด Developer นะครับ เราจะเพิ่มฟอร์มขึ้นมา 1 ฟอร์มนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ Insert Form แล้วทำการดีไซน์หน้าจอ เดี๋ยวเราจะดีไซน์หน้าจอไปเลยนะครับ อันนี้นะครับผมดีไซน์ใหม่นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือมีแสดงชื่อก่อนนะครับ แล้วก็เลือกผู้ขายนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่ให้เลือกชื่อสินค้านะครับตอนนี้จะเป็นการเลือกสินค้าขึ้นมา ก็จะโชว์รหัสสินค้า ใส่จำนวนเงิน ใส่จำนวน ตรงนี้ก็จะโชว์ราคาต่อหน่วยนะครับ แล้วก็เป็นยอดสุทธิ เสร็จแล้วทำการกดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราใส่ปุ่มเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นการเพิ่มรายการสินค้าเข้าไปใน list นี้นะครับ เมื่อกดเพิ่ม ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลลงมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วทำการกดรับเงิน ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับ เก็บไว้ในฐานข้อมูล จากตรงนี้นะครับเราได้ฟอร์มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการทดสอบดูนะครับ ฟอร์มนี้ จากฟอร์มนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบนะครับ กดปุ่มตัวนี้ซื้อสินค้า ก็จะมีฟอร์มนี้โชว์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับ ข้อมูลยังไม่ดึงข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาโชว์ แล้วก็ข้อมูลผู้ขายนะครับ ส่วนของสินค้าก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มให้ดึงข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากอันนี้นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปโชว์ เมื่อฟอร์มโชว์ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการใส่ลงไปในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ จากตรงนี้นะครับ กดปุ่มตัวนี้ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับ แสดงว่าโค้ดมีอะไรผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูใหม่นะครับ จากตรงนี้นะครับ เราต้องเอาข้อมูลส่วนนี้นะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยโชว์เปลี่ยนตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองใหม่นะครับ กดตัวนี้แล้วซื้อสินค้า จะเห็นว่ามีข้อมูลมาแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือข้อมูลผู้ขายนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็จะเอาข้อมูลใส่เข้าไปก่อนง่ายๆก่อนนะครับ จากหน้านี้นะครับ เมื่อเราทำการโหลดฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการดึงข้อมูลนะครับ มาใส่ไว้ในตัวนี้นะครับ เป็นข้อมูลผู้ขายนะครับ ตอนนี้นะครับผมเขียนโค้ดเอาไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเมื่อฟอร์ม Active ขึ้นมานะครับ เราประกาศตัวแปรขึ้นมาเป็น variant นะครับ โดยมีข้อมูลเป็นชุด array เก็บไว้ในตัวแปรนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อหาดูข้อมูลแต่ array ตัวนี้นะครับ แล้วมาใส่ใน combobox ตัวนี้นะ แล้วก็มาใส่ใน combobox ตัวนี้ ส่วน combobox ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเคลียร์มันก่อน แล้วก็ใส่ข้อมูล เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าโปรแกรมมันจะใส่ข้อมูลเข้ามาให้เราไหม ตรงนี้นะครับ ซื้อสินค้า ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวในต่อไปนะครับ เราอาจจะทำเป็นอีก table หนึ่งนะครับ ใส่ข้อมูลของชื่อเซลล์ต่างๆได้นะครับ จากตัวนี้นะครับเราสามารถเพิ่ม ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเข้ามา ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่ ข้อมูลนะครับ ชื่อสินค้านะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็จะมีรหัสนะครับ แล้วก็มีจำนวนราคาต่อหน่วยขึ้นมานะครับ พร้อมกับคำนวณให้นะครับ ตรงนี้จะเป็น default ที่เป็น 1 เมื่อเรากดเพิ่มก็จะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราเดี๋ยวไปเพิ่ม table ของข้อมูลสินค้านะครับ เราเพิ่ม table ขึ้นมา ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมเลยครับ ให้มีรูปแบบเดียวกัน ตรงนี้ก็จะใส่เป็นรหัสสินค้านะครับ ผมใส่เป็น p code ชื่อสินค้า ราคาสินค้านะครับ ก็จะเป็น ราคา อาจจะเพิ่มสถานะเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำเป็น table นะครับ ตั้งชื่อ table ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น product กำหนดให้เป็น text หมดให้หมดเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนชื่อชีตด้วยนะครับ ให้เป็นชื่อเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อชีต เดี๋ยวเราลองเพิ่มข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ product name นะครับ ผมเพิ่มไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงข้อมูลนะครับ ไปใส่ใน combobox ตัวนี้นะครับ วิธีการก็ทำคล้ายกันตัวนี้เลยครับ แต่เปลี่ยนเป็นวิธีการ select ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมเขียนเป็น sub module ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรเป็น Recordset นะครับ ประกาศเป็น new ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เรียกโมดูลนะครับ SQL select เลยนะครับ วิธีการเรียกก็ใช้ SQL นะครับ ในการดึงข้อมูล วิธีการก็ลองดูวิธีการดึงได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น table ตัวนี้ต้องใส่เป็น dollar sign เสมอนะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็นสถานะ ให้เป็นสถานะ A เท่านั้นนะครับ พอได้ข้อมูลนะครับ เราก็จะทำการวนลูปเก็บข้อมูลเข้าไปใน combobox นะครับ combobox ตัวนี้เดี๋ยวเราตั้งชื่อใหม่ ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการเคลียร์ข้อมูลนะครับ ใน combobox ก่อน แล้วก็ทำการวนลูปนะครับ ใช้วิธี do while ก็ได้นะครับ do while loop Recordset เราทำการปิด ตรงนี้เขียนไว้ก่อนนะครับกันลืม เดี๋ยวเราก็มาทำตรงนี้ การใส่ข้อมูลนะครับ ก็ทำคล้ายข้างบนเลยครับ กด add นะครับ field ไหนบ้างที่เราต้องการ เช่นเราต้องการ field Recordset ตัวนี้นะครับ field ผมเอา field name ขึ้นมาโชว์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ do while loop ต้องทำการ next record ไปนะครับ เพื่อให้มันโชว์ record ถัดไปนะครับทำการวน loop ไป ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็เอา sub module นี้ไปใช้ เมื่อฟอร์มนี้ active ขึ้นมานะครับ เราก็เรียกใช้งาน เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับว่าใช้งานได้ไหม ตรงนี้นะครับ กดดำเนินการซื้อสินค้า ไม่มี error นะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการเลือกข้อมูลตรงนี้จะโชว์ขึ้นมานะครับ เป็นลำดับถัดไปนะครับ วิธีการพอกดเลือกข้อมูลก็จะโชว์เป็นรหัสสินค้าจำนวนขึ้นมา ให้เป็น default ไว้ 1 เลย แล้วก็ราคาขึ้นมาตรงนี้ พร้อมกับคูณราคาตรงนี้เป็นราคาสุทธิ แล้วก็ต่อไปก็เราเปลี่ยนจำนวนตรงนี้เป็นตัวเลข จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดให้เมื่อเรากดตัวนี้นะครับ เลือกเราจะดึงข้อมูลมาโชว์ เป็นรหัสสินค้าจำนวน แล้วก็ราคานะครับ เรามาคูณกันจะได้เป็นยอดราคาสุทธินะครับวิธีการนะครับก็ดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการเลือกนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนเป็น sub module ไว้นะครับ เอาเป็น get product นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกข้อมูลนะครับ เป็นอะไรขึ้นมา ไม่ต้องคืนค่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมาเป็น Recordset ใช้โมดูลตัวนี้นะครับ select เลือกจาก table product นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับ เป็นชื่อที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเลือกมีข้อมูลนะครับ ก็จะให้ขึ้นมาใส่ข้อมูล ตรงนี้ก็เช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ if ตัวนี้เป็นการเช็คว่ามีข้อมูลที่เรา select ขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าอันนี้ก็คือมีข้อมูลนะครับ ถ้า end of file คือไม่มีข้อมูล ถ้ามีนะครับ ก็จะเอาข้อมูลมาใส่ที่ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อมันนิดหนึ่งนะครับ อันแรกนะครับก็เป็น p code ตรงนี้นะครับให้ใส่เป็น 1 ไว้เลยนะครับ ค่อยบวกเพิ่ม เมื่อได้ตรงนี้เสร็จเราก็ต้องทำการปิด Recordset นะครับ ทำการเรียกใช้งานนะครับ เมื่อกดตรงนี้นะครับ change ตรงนี้นะครับก็เรียก เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเลือกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลขึ้นมานะครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแต่ตามปกติแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเลือกเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ cursor ควรจะให้มาพร้อมใช้งานตรงนี้นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนข้อมูล เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เลือกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ send key ไปที่ ตัวนี้นะครับ เป็นแท็บต่อไป เดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ ลองทดสอบดูอีกทีนะครับ เมื่อเราเลือก แต่ตอนนี้นะครับแท็บมันไปอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องอยู่แท็บนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดแท็บให้ตัวนี้เริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 0 1 2 3 วิธีการนะครับ เข้าไปแก้ จากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแท็บ index เห็นว่าเริ่มต้นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น0แล้วกันนะครับ0แล้วก็1เรามาลองนะครับ เมื่อเลือกสินค้า ก็จะเห็นว่ามี cursor มาตรงนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน หลังจากเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ต้องมีการคำนวณอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูstep ถัดไปนะครับ